นี้กำลังจะไปหว่านแหค่ะ ในขณะนี้กำลังจะหว่านแห
สวัสดีครับ เลิกจากงาน มาทอดแหลงตะข่าย จวดจวดครับ จวดจวดเด้อ สวัสดีพี่ๆนะนะ วันนี้มาลงตะข่ายมาทอดแห มื้อนี้มาหากินแบบอีสานเด้อครับ
ได้หนึ่งตัวแล้วนะคะ ห่อรองเท้า ดูตัวที่สองว่าจะได้หรือเปล่า
โอ้ยหลุดมือไปแล้วโอ้ยเสียดายเด้อ
ตัวที่สองได้แล้วนะคะ อุ๊ย หนีไปแล้ว หลุดมือไปแล้วค่ะ ต้องหาตัวที่สองใหม่ น้ำลึกไหม
บ่ บ่ลึกดอก
<laughs> ตัวที่สองค่ะ
มือกล้องถ่ายไกลหลาย มองไม่ค่อยเห็นตัวปลาเลยครับ อันนี้ตะข่ายข่อยเด้อ ข่อยลงไว้ เดี๋ยวข่อยจะยามอยู่
ตรงนู้นไม่ติด แต่ตรงกลาง
อ่าน้ำลึก น่ะลองลงไปแล้วอุ้ยน้ำลึกจริง ให้ฟังกระไดทำไม เดี๋ยว ระวังจระเข้ขึ้นบก บกขึ้นจระเข้ รองเท้าหนูลอย รองเท้าพ่อกับลอย
ทีเนี้ยน้องชาย ตัวดื้อ
เอ้ยมันลื่น
อยากจับ ก็มอง ได้เวลาหว่านแล้วค่ะ
ผมต้องขอตัดคลิป จะยาวไปครับ
นี่ฟ้าปลาอยู่ตรงนี้ เออ ยายเหยียบอะไร อุ้ย
สลัดปลาให้ออก
นี่จะหอย อืม อุ้ยปลาปลาตัวเล็ก
ปลาติดเต็มเลย
อืม
พอดีน้ำลงวันนี้ หาทอดแหก่อน ลงตะข่ายก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะ
มันกว้างว่ายน้ำ
หาตกเบ็ดครับ
โอ้
ครับผม
มันอยู่ใต้น้ำ
ผมมาทอดแหครับ น้ำลง
น้ำมันลงค่ะ
แห
มาทอดแห
ปลาน้อย
ได้ปลาน้อย
เมื่อกี้ปรากฏตัวหนึ่งลุ้นไม่รู้หายไปไหน
เมื่อกี้ปรากฏตัวหนึ่งลุ้นไม่รู้มันหายไปไหน
หลุดออกไปแล้ว
น่าจะหลุดออกไปแล้วนะคะ
พ่อปลาจะตกลง น้องปลา อ้าว ไม่ ปลา นี่ก็ นี่มันจุดอีกนี่มันจุด
ไม่ได้ตกเบ็ดแต่วันนี้มาทอดแหลงตะข่าย ตะข่ายในน้ำ
ตุ่มตุ่มไปนะ
ปลา ตามลงตะข่ายมาครับนี่ครับ นี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เนี่ยผมลงตะข่ายมาครับวันนี้ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมกด กดแล้วมีถ่ายรูปดูอีกทีนึงครับ ครับผม ที่แล้วผมก็ ทอดแหเมื่อกี้เนี่ยไปทอดแหมาลงตะข่าย ทอดแหลงตะข่ายไว้แล้วก็ ทอดเสร็จก็ขึ้นมาเก็บตะข่ายครับผม เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะครับวันนี้ผมไม่ได้ตกเบ็ดแต่ผมลงตะข่ายหาปลาว่าน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งตรงเนี้ยของทนเนี่ย ครับผม พี่ๆนะนะเข้ามาแล้วลืมกด ติดตามกด ไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ ผม ขอบคุณมากครับ ครับผมติดตามดูครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายตอนที่ผมปลดปลาแล้ว ว่าได้เยอะแค่ไหน ผมทอดแหมา ได้ปลาอะไรบ้าง ผมจะเอาให้ดูทีหนึ่ง ครับผม ผมปลดปลาก่อนครับ เยอะจังกดไปอ่ะ เดี๋ยว พาผมไปทอดแหมาครับเนี่ยครับ นะครับปลาไซส์ เล็กๆหน่อยๆไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอกินครับ กดครับ ไซส์กำลังงามๆครับปรากฏ ก็ได้ประมาณ หลายโลเหมือนกันนะครับ ทอดแหมานี่ทอดแหมาครับ สวัสดีครับถ้า เข้ามาชมแล้ว พี่ๆนะนะชอบก็อย่าลืมกด ติดตามกดติดตามผมด้วยนะครับครับผมนี่นะครับผมสวัสดีครับ ปรากฏ ไหนกำลังงามๆนะครับ ยอดครับ ดีนะนะ เข้ามาชมแล้วลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังลงน้ำนะครับ อากาศเนี้ยจักจั่นร้องครับ อาหารแบบอีสานครับ อาหารแบบอีสานครับ สับปลาสับ ผัดกะเพราปลาใส่หน่อไม้ดองครับ นะครับ ปลาที่ทอดแหมา นะครับ สับๆแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงแล้วครับเอา หน่อไม้เข้าไปใส่ครับ จวดๆครับแซ่บหลายมื้อนี้ กินแบบ อีสาน ปลาทอดครับ ปลาที่ทอดแหมาได้ครับทอด ปลาที่ทอดแหมาครับ ฟังเพลงไหมครับเพลงเรียกตั้งครับ ตัวเล็กขนาดนี้ครับทอดกรอบ ยอดเลยครับกรอบด้วยอร่อยด้วยครับ นะครับ ตัวปลาครับ ปลาน้อยครับ ข้างก้างก็ เยอะมากครับแต่ก็ กินได้ครับพอกินได้ครับ ครับ นี่ครับปลาน้อยปลาทอด ทอดกรอบครับ สุดยอดเลยนะครับ เนี่ยอร่อยมากนะครับเนี่ย ครับ ทอดกรอบกำลังกรอบเลยครับ กินน้ำพริกข้าวร้อนๆข้าวหอมมะลินะครับ